สวัสดีเพื่อนๆนะครับนหนวดเกษตรนอกโรงเรียนปลูกได้ขยายเป็น สวัสดีปีใหม่ไทย สุขสันต์วันสงกรานต์ทุกๆท่านนะครับวันนี้ ผมอยู่ที่จังหวัดพัทลุง เมืองนั่งโนราอุนาก้าวพร้าวน้ำตกแล่งนกน้ำ ทะเลสาบงามภูเขาออกทะลุน้ำปูร้อนนะพี่น้องนะ น้องเกรกน้องเกรก วันนี้น้าหนวดมาที่พัทลุง โอ้บอกก่อนนะว่านะครับช่วงนี้อากาศร้อนมากเลยที่เนี่ยนะฝนตกอยู่นะมีฝนตกเป็น บางวันนะครับแต่ว่าพอฝนไม่ตกลงมาเนี่ยอากาศอับอบง้าวอ้าวมากเลย นะฮะพอดีมาเป็น อ่ากรณียกิจพิเศษ <laughs> มาพิเศษมาเนื่องจากว่าพอดี คุณพ่อเนี่ยมีปัญหาประสบ อุบัติเหตุนิดนึงผมก็เลยต้องบินด่วนมาที่พัทลุงนะครับ แล้วก็วันนี้ นะก็ต้องมาทำหน้าที่แทนแกก็คือมารดน้ำถั่วฝักยาว <laughs> นี่คือถั่วฝักยาวของปู่แต่ฝักยาวอย่างนี้นะ ให้ดูนี่ โอ้นี่ อันนี้ถั่วฝักยาว ห้อยถึงดินเลยนะครับ นี่ มาลดรดน้ำถั่วฝักยาวแล้วก็ อ่า มารดน้ำทุเรียนนี่ทุเรียน รดมือนะครับรดมือ ทุเรียนไม่กี่ต้นนะสี่ห้าต้นนี่แหละ รดน้ำทุเรียนแล้วก็เงาะนะครับเงาะ แล้วก็จะมี ยาสูบนี่ที่พ่อปลูกไว้เนี่ยเป็นยาสูบนะครับ อ่ามังคุดเงาะ ไอ้น้ำสระน้ำเราตักมาจากตรงนี้นะครับ บรรยากาศที่นี่ก็จะเป็นประมาณนี้ตรงนี้แต่ก่อนเนี่ยเป็นพื้นที่ ทุ่งนานะครับ ส่วนทางโน้นก็จะเป็นไม้ป่าที่พ่อปลูกไว้นะ อันนั้นคือใช่หมดนะครับเป็นพื้นที่เดียวกัน อ่าก็จะมีไม้ป่าอยู่ทางนั้นนี่นี่ไม้ป่าหมดเลย พวก มีกระถินเทพามียางนามีตะเคียนมีพยอม นะฮะแต่พวกนั้นจะช้ากว่ากระถินเทพา กระถินเทพาจะโตเร็วกว่าพวกนั้นจะเล็กกว่านะครับแล้วก็ถัดมาก็จะเป็นพื้นพื้นที่นา นะก็จะเป็นที่ฝั่งทางนี้ก็ยังมีนาอยู่นะครับ นี่ก็ยังเป็นนา อันนี้เถียงนาน้อยของเรา นอนเย็นสบายตรงนี้ก็ยังเป็นพื้นพื้นที่นาอยู่ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาพี่ๆมาดูมะเดื่ออุทุมพรที่ผมได้ปลูกไว้ นี่ปลูกไว้เป็นแม่พันธุ์ต้นนี้ใหญ่แล้วนะใหญ่มาโตมโหฬารแล้ว กำลังติดลูกตอนนี้ นี่มะเดื่ออุทุมพรนะครับ อ่ะต้นนี้มาปลูกเป็นต้นแรกเลย นะครับตอนนี้มีลูกอยู่ข้างบนออกลูกแล้ว ก็เอาไปทำพันธุ์เพราะที่แถวบ้านผมเนี่ยจะไม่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 มีมะเดื่ออุทุมพรนะ เราก็ต้องเอาพันธุ์มาจากนครพนมเสร็จแล้วก็ เอามาปลูกที่นี่ส่วนอันนี้คือต้นที่เราเตรียมไว้นะครับไว้ทั้งตอน แล้วก็เสียบมะเดื่อฝรั่งใส่นี่อุทุมพรหมดเลยนะที่พี่เห็นเนี่ยเหมือนกับ แถวยางพาราเลยเนี่ย นี่ ใช่หมดเลยนะครับ อันนี้เราเอามาปลูกไว้เป็นตอของมะเดื่อฝรั่ง นี่เจริญเติบโตได้ค่อนข้างดีนะครับ เจริญเติบโตได้ค่อนข้างดี แต่ว่าเราจะปลูกทีหน่อยหนึ่งถ้าสังเกตเราจะปลูกทีที นี่ใช่หมดนะครับ เป็นแถวเนี่ย เป็นแถวยาวไปโน่นนี่ ใช่หมดนะครับ เนี่ยเพราะฉะนั้น พวกนี้เราจะปลูกไว้เพื่อเป็นตอแล้วเดี๋ยวเราจะมาเสียบมะเดื่อฝรั่ง ใส่ลงไป ตอนนี้ตอนนี้ต้นพร้อมมากนะครับ ต้นพร้อมมากแต่ไม่คนไม่พร้อม <laughs> คนไม่พร้อม คือต้องมาดูแลพ่อกับแม่ด้วยนะ ต้องดูแลพ่อกับแม่ด้วยเพราะที่นี่ไม่มีใครก็ท่านหนอก็ต้องมาเป็นคนมาจัดการเอง นะครับ เนี่ยฮะ โตสวยนะครับโตสวยนี่แบบนี้ถ้าได้เสียบมะเดื่อฝรั่งใส่ลงไปเนี่ยก็จะพุ่งพรวดขึ้นมาเลย นี่นะครับ จังหวัดพัทลุง นี่ อันนี้ก็มีไม้สมปิมะม่วง กล้วยทุเรียน มะนาวมังคุดละมุดอะไรก็ตามภาษาเนี่ย <laughs> ที่พ่อปลูกไว้นะครับ เนี่ยสวยนะอุทุมพรเนี่ย นะครับ ผมว่าถ้าได้ตัดปุ๊บแล้วก็เสียบนะ ต้นแบบนี้ถ้าเราเสียบเนี่ยประมาณสัก อาทิตย์หนึ่งเนี่ยก็พุ่งเลยนะครับ นี่ นะครับ ตอนนี้ก็ทำตอไว้ก่อน